เขาว่าเป็นแดงขึ้นว่าเป็นแดง
ครับผมนะฮะ วันนี้ผมมาอีกครั้งหนึ่งนะผม อ่า วิถีชาติพันธุ์นะวิถีคติความเชื่อของกลุ่ม ชาติพันธุ์ชนเผ่านะอ่าเดี๋ยวผมมาอยู่ที่เมืองยอง ทีนี้นะผมก็หลายครั้งที่ผมมาเราจะมาคุย จะมาพูดคุย กับชนเผ่านะผม หลายชนเผ่าที่ผมไปพบเจอมาตอนนี้ก็จะพามาที่ ผมจำได้ครั้งหนึ่งผมมาพามาที่เรือนหลังนี้ครั้งหนึ่งนะเพราะว่ามาคุยด้วยเรื่องเกี่ยวกับ อ่า ปกตินคัมภีร์นะโบราณภาษาอะไรต่างๆนะผม อ่าตอนนี้ก็จะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะอ่าเดี๋ยวจะให้เปิดเดี๋ยวจะแนะนำกันตรงนี้เขาเป็น อ่ากลุ่มชนเผ่าชาวลัวะนะชาวลัวะชาวดอยนี่หมายถึงว่าอย่างที่มีคนถามว่าลัวะนี่มันจะเป็นกลุ่มไหนมีคติความเชื่ออะไรบ้างนี่เดี๋ยวผมจะลองถามดูนะ ว่าตัวนี้เป็นกลุ่มลัวะเมืองยองนะผมดูการจัดการเขานะ แต่ลัวะนี่เขานับถือศาสนาพุทธนะผมตรงนี้แล้วก็เอ่อเขาจะแต่ละบ้านเขาจะมีคัมภีร์ปกติไว้ผมเคย ใครเคยดูคลิปผมนะผมเคยมาสอบถาม สอบถามสัมภาษณ์นะเขานั่งคุยคุยคุยกันวันนี้มาอีกสลานเจ้านะครับผม เจ้านี้นี่ผมเคยมาตอนนั้นจำได้อยู่มาเรียกว่ามาเปิดปกตินคัมภีร์ ว่าด้วยเรื่องราวการส่งเคราะห์ส่งขืดส่งจนส่งหน้า ส่งเคราะห์ส่งขืดส่งจนส่งหน้าส่งหลังเนาะอันนี้หมอก็เขาหมออยู่เนาะ
อืมมอย
หมอเนาะครับผมนี่เดี๋ยวจะฟังภาษาของเขานะ
อืม น่าจะล่าง
เผ่าลูกของเขานะต้นฉบับจริง อันนี้เป็นปั๊บยังลองเปิดดูแล้ว อันนี้เป็นข่าวสังปอโตโบราณที่สุดนะ
นี่สูงก่อนเออ
อันนี้อย่างตัวโหราจ้าจ๋าว่าโลกเก่านี่
เออ นี่ก็
อ่าตัวมันว่าอันนี้อันนี้กี่ปี มีสขาดมันก่อนปอโท
อ๋อขึ้นมีสกัดมันน่ะ
มีสขาดมันกัน
อืม
อ๋อคัมภีร์เก่านะเขาเก็บไว้นาน อ่ามีสขาดมีปีกาไผ่แต้มไผ่ไม้มากัน
แพ้ว อืม แพ้วเจอแพ้วเซ็งใส่ซ้ำมันนี่อันนี้
อันนี้ฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ฮะเขาเขาเก็บมาเขาเขากลับสืบมาจากที่ไรมาหึงแล้วกัน
เออ เออเออมาหึงอันนี้
หึงแล้วกัน
อืมต่อเก่ามันอันนี้
อ๋อ
สูงขึ้นนี่นี่
อ๋อส่งคืดกัน
อืม
อ่ามันเป็นคัมภีร์ที่เขาเอ่อใช้ยังยังใช้อยู่นะเกี่ยวกับ
ที่การเก่าว่า
ส่งคืดส่งจนนั่นเนาะ
เออสูงขึ้น
อ๋อ
สูงจืน
อ๋อ ร้อยแล้วก็ตัวเอ่อมือตันบันดีมีก็โหราชตามีก็
จุนนาจุนนั่งเออ
อัน
มีมีมีในนี้มีในนี้
มีอยู่เนาะ ครับผมอ่าที่นี่เขา
โหราช
เอ่อเรียกว่า
ตามีในนี้
<coughs> ให้ดูนี่นะ ผมมานั่งคุยกันเดี๋ยวจะได้คุยแบบ
เอออันนี้ต้องมือต้องวันนะเนี่ย
หลากหลาย อ๋อนี่ต้องมือตะวันกัน
เออเออ
อันนี้ผมกลับหัวนะเดี๋ยวก่อน ปกตินคัมภีร์นะอักขระภาษานี่เขาจะใช้ตัวเมืองตัวธรรมนะถ้าส่วนมากล้วนนี่เขาก็มีวัดมีวา
อืม อืม
มีอารามมีดอยอยู่ เขาจะมีตัวอันนี้มันว่าอย่างก็
อันนี้
อันนี้ชื่อว่าอย่างอ่านเนาะอ่านให้หน่อยแล้วอ่าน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 ว่านะ
เป็น เออเออเออ อันนี้ชื่อว่าเต้นแลนว่า
แต่เป็นสัง
เออเออนี่ ห้ามือวันว่า
หามือวันกะ
อืม เออ
อ๋ออ่า ค่ายโหราเนาะตัวมือตันมาดีเนาะ
เออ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 มือแตนวันดีนั่นไง
โอเค
ห้ามือลาน
อืม เอาโลอันนี้อย่าง
โอ้อันนี้ยันเช้า
อ๋อยันหัวเสา
ยันหัวเช้า
ครับผมยันหัวเสาที่เคยจะตอนนั้นจะว่าติดเสาเหนือทิศเหนือทิศใต้นะกะ
เออเออเออ
อ๋อ
ยันตังในยันตังนอกนั่นนะ
ยันเสาตั้งในโอ้ครับผมยันเสา เอ
ตังนอก่
อ
อืม
เดี๋ยวนี้ใจอยู่ก่อน
เสาพยาอืมเสาพยายังใจอยู่นะ
อ๋อเสา ใจอยู่เนาะ
เจ้าพยาเออ เออ
เสาพญาเสานางนั่นกะอันไหนเสานางอันไหน
เออ อันนี้เสาลูก นี่ เสานางนี่อันนี้เสาพยาเสานาง
อ๋อเสานาง อ๋อครับผมเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะผมเคยถ่ายทำถ้าใครจำได้เกี่ยวกับ
เออ อันนี้
อ่าบันขึ้นเสาเดินเสาเขานะแล้วก็เขาจะมี
เสาลูกเสาล้าน
อ่าเรียกว่า
เสาลูกอันนี้เสาล้าน
ยันหัวเสานะผมแบบโบราณจริง
อืม
อ่า ถ้าบ้านเรานี่เสาเอกเสาโทนะอ่าเสาเอกปกขึ้นเสาเอก
เออ
วันดีแต่ตรงนี้เขาไม่มีนะผม
แล้วใช่นะแล้วใช่ซ้ำนะ
ฮะ อันนี้เขาใส่ซ้ำเฮิรนเขาใส่อยู่วะ
เออใช่อ่ะ
ครับผมบ้านโบราณเขาต้องใส่นะทุกเสานะผมเคยถ่ายทำ
หันตัวเอามาไว้
ถ่ายทำมาละของจริงๆเคยถ่ายทำมาละการใส่เสา ตอนนี้เรื่องบ้านด้วยเรื่องการปลูกบ้านสร้างเรือนนะผมยันหัวเสาแบบโบราณนะแล้วก็อธิบายเติมครั้งหนึ่งนะเพราะว่า บ้านเรานี่จะเรียกว่าเสาเอกเสาโทที่นี่ไม่มีนะผมจะมีเสาพญาเสานางเอามีใครอ่านได้
อืมนี่เสาเสาพญาเสานาง
เสาพญา อ่าเสานาง แล้วก็เสาทิศเหนือทิศใต้อะ
เสาเสาเสาลาน
อันนี้อย่าง เสาลาน
เอออันนี้เสาลูก
เสาดุก
อืม
อ๋อ อันนี้นี่เวลาเฮ็ดเฮ็ดหมายใจอยู่โอ้อันนี้ก็มีอยู่แล้วเนี่ย
อืมอืมมีมีไรอ่ะ
อ๋อไม่หลายเนาะครับผม
เสาหน้าห้อง
ฮะ
อันนี้เสาหน้าห้อง ยามอันปืนจังเป้งหน้าห้องที่เนี่ยนะ
นางห้องอะอะไรนี่เหรอ
เออ ตั้งใน ตั้งนอก เสาทิพย์วันออกคุณไต่
เสาทิศวันออก
เสาทิพย์ตั้งนอก คุณเนื้อ
อ๋อยันหัวเสานะผมนี่
เออเออเออหัวเสาเออ
อ่าโบราณนี่เขาปลูกบ้านสร้างบ้านนี่เขาจะอย่างที่ว่านั่นแหละเขาจะมี เอาเขียนใส่ผ้าแดงๆนั่นเนาะผ้าขาวๆมัดที่หัวเนาะ
เออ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 
อ๋อ โอเคโอเค
การเป็นเสาพญาก็เขาใช้ผ้าแดงๆไว้
อ๋อ
การเป็นเสานางก็เขาเอาชื่อแม่ยิงมัดไว้นั่นนะ
อ๋อนะครับผมผมถ้าใครจำได้การขึ้นเสาเอกเสาโทนะอ่า ผมอ่าเห็นละที่ว่าเสาตั้งหินนะผมผมเคยถ่ายทำนะอ่าตอนนี้ลองมาดูของที่ตอนนี้จะจะจ้าหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าก็นี่ อ่า อันไหนเอาว่าที่สงเคราะห์รดน้ำกันเนาะสงเคราะห์รดน้ำหมายถึงว่าอันใด อ่าเรื่องเคาะแล้วนะอันนี้มีหมายสักขาดพศกะ
อืม
กี่ปีอันนี้นี่
อืมกี่ปีขึ้นแม่ไว้เนี่ย
ปั๊บปั๊บนี่นะ
เออหึงอันเนี้ยเนี่ย
ร้อยปีถึงก่อน
ป่อ
ถึงอ่ะร้อยปีกี่เจ็ดคนนะ
อืม
ฮะ
สามโจกุลแล้วเนี่ย
สามเจ้าคนงะ
อืม
แต่ว่าได้เนาะ อ๋ออันนี้ยัน
อันนี้
ยันคนฮักคนหุ่มกะยันหยังมีกะ
อันเนี้ย
เออ
ภูมิลักษณ์นะ
อ่าพวกมาลักไม่เป็นหยังคนฮักคนหุ่มกะ
นี่ก็จะ
อ๋อ
ปืนหลักโคหลักช่างไงอ่ะ
อ๋ออันที่ว่าอันของหายแล้วมาตัวมือมีก่อน
เออเออ
กะ
เออเออเออกันนะ
อ๋อครับผม
อุปมาในให้ ให้มันนี่อีกก็เขานับตามมันในวันเจวันปอเนี่ยนะ
เออ อ๋อ
ภูมิลักษณ์นั่นนะ
เออเคยได้ยินนะฮะที่ว่าคนโบราณสมัยก่อนว่าของเขาของเขาหายเนี่ย
เออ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 
เขาจะไม่ไม่ให้หมอดูเขาดูว่าเออหายเลิกยามไหนจะเป็นอ่าอะไรอะไรยังไงนะอันนี้อ๋อมีอยู่เนาะ
เออตัวใจไปหาเปล่าเนี่ยนะ
อ๋อ
กันนะจับ
ฮะ
วันนี้ถวายแล้วก็ ตกไปเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้เหมือนตัวตัวตัวสหาของหายนั่นกะ
เออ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 
อ๋อโอเคโอเคอันนี้ยังละเพราะว่าคัมภีร์นี่เขามีความรู้หลายๆอย่างนะเนี่ยวันนี้ไหนๆก็ไหนอ่าเป็นกลุ่มชาวโดชาวดอย
อืม ตกแอว เจ้าเลือนเอาไว้น่ะนี่เอาไปที่ไหนก็มาได้นะ
อ๋อ โอเค
ตกแอวตก
อ่าโอเค อ่า
ตกตีนตกมือ
ตกกินได้มั้ยอ่าเราเปิดไปเปิดไปให้มันมีอย่างพองอันที่ไม่ไม่ไม่ปรุงห่างนั่น
เอีย มีพุงแหง
อันนี้ปรุงห่างอัน
กำ กำเดียว
อ่า อ่า ยัน อืมเปิดไว้กันเลยนะครับผมปกติโบราณเนี่ยสามโจคนนะครับเนาะเป็นร้อยปีมาแล้วก็ฮะ
อืมสามโจก็บอกเป็นร้อยปีหรอกกาตองรู้บอก
ผมหันเนาะ เปิดไปเลยเลย อ่า
เอออันนี้ขึ้น
อะไรอย่าง
ก้าวตาลน่ะนะ
กาวตาน
อืม
ติดตั้งกาวตาน
บทก้าวอันมันปุจานนั่นน่ะยะ
อ๋ออ่ากำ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 กาวตานอ๋ออ๋อโอเคโอเค
เออเออสาธุสาธุนั่นนี่ซีมือสุรนันโตตึงโตนั่นนะ
อ่า อ่า อันนี้กำใบพะรงพะราก็มีบ่ร้อนก่อน
เออมีสาม
อ่าพอที่มันเป็นคาถานั่นยันอ๋อนี่หยังลูกวันนี่กะเนี่ย
ยันลูกนี้
อันนี้หยัง
เซเว่น
ว่าหยัง
พระมังแก้ว
พระมังแก้ว
เออเขาตานพระมังแก้วนั่นน่ะใช้ยันมันเอากล้วยงำเฮอใช้นั่นน่ะ
ฮะ
เขาเขียนไว้นั่นน่ะ
อันนี้ใจอยู่ก่อนถึงวันใจอยู่ก่อน
อ้าวที่วัดเขาเปิ้นใจอยู่นี่
พระมังแก้วเหรอ
ขณะมีการเข้าใจนะเออ
อ๋อ โอเคโอเค
นี่ใช้ต้องกล้วยงำเฮอ เนื้อเสือ พบปิ้นกันปิ้นเพียนทั้งเฮาเฮ็ดก็ ได้ตามไว้นะ
อ๋อโอเคโอเคเอาเปิดไป อ่าแล้วเลยเดี๋ยวก่อนมันจะไม่อย่างพ่องมี ตำหาปกตินนะฮะ
อันนี้สร้างสามหู
อ่าอันนี้เนี่ยหมู่ไผ่แต้มไผ่เขียนไผ่หมายเนาะสักคาดก็หมายไว้เนาะ
เออเออคาดเขาขึ้นไม่ไหวนะ
อ่า จริงๆมันมีอีกเยอะเลยนะผมเคยเห็นหนากว่านี้ใหญ่กว่านี้เก่ากว่านี้ครับผม
ปออันนี้แต่ปออูอันนี้ปออู
อันนี้ผมเคยเห็นนะเพราะว่าอันนี้เป็น
ปอมอนปอมอนเจปออูหรอกปอมอนอืมปโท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 
ประมาณนึงกันมา อ๋อแล้วอันนี้สมัยอยู่ป หกแล้วกัน
เออแต่ยังมาอยู่ปะหงนั่น
เนี่ยครับผมคัมภีร์โบราณนะผมเรื่องหนึ่งเรื่องราวที่ผมพยายามนำเสนอที่เป็นกลุ่มชนเผ่าลวดเดี๋ยวผมจะถามเกี่ยวกับ
แกก็ไหว
พิธี ไม่รู้ว่าเขาจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่าเอาว่าพูดพูดสิกว่าเนาะ
อุ้ยอยากเลยนะ ปุ๊บ
เอาเก็บไว้นี่นะฮะ มันมีสขาดหมายไว้กะ
อืม ขึ้นมีสักคาดไม้ไว้
บอกกะปวดโท
นี่
เก่ากึกละโอ้
ก็ก็สาม
อ่าอืมอืมอืม อ๋อ โอเคโอเคเพราะว่าจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเรื่องมันจะยาวนะเพราะว่าลองสอบถามดู ถ้าเขาเรียกว่าคัมภีร์ปกตินความรู้ต่างๆนะศาสตร์ศิลป์ที่เขาเขียน
บ่
บันทึกไว้ลูกหลานที่
ไล่นะ
เรียนนี่ ส่วนมากเขาจะบวชเป็นพระกันนะแล้วก็มาศึกษาเรียนเรียนด้านนี้
อืม
เรียนด้านนี้นะผม แล้วก็ บางเทื่อเขาได้ใจอยู่เนาะได้ใจอยู่เนาะ
เออไหลใจอยู่อ่ะเขา
โอเค
ปืนแป้งห่อแป้งเหินก็หายใจอยู่นะ
อ๋อ อ๋อไปห้องไปให้ได้ใจอยู่วะ
อืม
อ่าอ่าอ่า
มีที่ปืนก็ปืนมา
อ่า
มาเอาที่ห้อง
อ่ากลุ่มเผ่าลัวะชาวดอยนะลัวะที่นี่ก็อย่างที่ว่านั่นแหละอาจจะแตกต่างจากที่อื่นนะ ลัวะละวือละวะนะฮะแล้วก็อ่า ถือว่าเป็นกลุ่มชาวดอยนะว้านะฮะอ่า กลุ่มเนี่ยเนี่ยอะไรเขาเรียกว่าออสเตรเลียนะเอเอเชียติกประมาณนั้นผมเคยเคยอยู่ แล้วทีนี้อันนี้อย่างนี้
อันนี้หนัก
ข้าวอย่างมันว่าข้าวยัง
ยันหนักยันหนัก
ยันหนัก
อืม
อ๋อยันหนักอะ
อันนี้ นึ่นยีนึ่นซ้ำ
อันนี้ใจกับยัง
เอาเอาหุ่นมือตะขินะ ก็หอตองอันนึ่นในนี่นี่ หนักไว้โฮไปตังในนี่เออเออเออ
อ๋อแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ปกติร้อยปีนี่มีก็มีก็มีก็
เออเออมีนี่
อ่าปกติร้อยปีนะ
อ่ะ
พันปีนั่นนะ
มีนี่
อ๋อมีหน่อยอันนี้เกี่ยวนะอ๋อครับ
อืมเขาจื้อเขาจูกับอัน
บางทีเขามีปฏิทินร้อยปีนะเขาเขาคำนวณได้นะผมปฏิทินร้อยปีอะไรของเขานั่นนะ
บักตื่นนั่นน่ะ
อืม อ๋อ โอเค
อืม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 
อืม ครับผมนี่มานั่งคุยชนเผ่าชาวดอยนะชาวเผ่าลวดนี่ อ่าผมก็ ไปที่ไหนก็พยายามสอบถามเขาอาจจะแตกต่างจากบ้านเราลวดนี่มันมี
อืม มี
ตำนานนะตำนานแต่ละพื้นที่นี่เป็นตำนานลวดนี่เป็น เจ้าของพื้นถิ่นเดิมของเมืองนั้นนะหลายที่หลายทางนะ
มีละ
ที่อาจจะเรียกว่าคละ
มีมี
ค่าแสนค่าดอยนะตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะเพราะว่าสมัยก่อนเขาเป็นกลุ่มชาว เรียกว่า เจ้าของพื้นที่ดั้งเดิมนะในตำราในปกติในเรื่องเรื่องราวตำนานนี่จะเขียน
มี เรื่องดาว
กับเรื่องนี้คราวนี้ผู้นั้นอันนี้วางก่อนวางก่อนเดี๋ยววางก่อน ถามกัน นี่อันเฮาเฮาเอ่อเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนี่เฮาเลี้ยง เอ่อฮู้จักเอ่อเฮาเลี้ยงผีมันก็ผีขุนน้ำผีหัวดอยมีกะเลี้ยงก็
ไอ้ที่นี่เนี่ยเขาเฮ็ดละยามเขาอยู่มอนนี่เขาถึงได้เฮ็ด
เอออยู่มอนเฮ็ดอยู่กะ
เออ
บ่ยำอยู่มอนมันนั่นนะ
เออยามมาอยู่มอนนี่เขาเลยซอง
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงซ่องผีน่ะ
กันนะมอนนี่นี่นี่
อ๋อ
กันนะกินหมูก็เขาถึงเลยมือสองหมูเนาะ
อ๋อ
กันนะก้อย กันนะมอนนี่นี่สุกหมูก็ก้อยกูนึงกูนึง
อ๋อตึงหมู่บ้านน่ะตึงบ้านน่ะเนาะ
เออ ไม่ใช่มอนได้มอนนั่นไง
ตึง มันไหนมันนั่นกะ
เออจะว่ามันเฮากอก
จานนั้นเฮาไปเลี้ยงนั่นเฮาไปเลี้ยงอะตึงตึงเขาว่า
เออเออ
ไปตึงหมู่บ้านกะ
มันจะ อืม ไปถึงหมู่แม่นเฮาเฮ็ดให้ที่ไหนก็เฮามีกี่กุนก็เฮามาเฮ็ดได้
อ๋อเฉพาะให้กะ
เออกันนั้น นึแมนนี่นี่
อ่า เนี่ยมัน
กันนั้นนึซ้ำแมนนี่นี่
อ๋อ
อันนี้ถึงแมนเฮามาส่องตาพญาลงอย่า
ร้าน อย่างก็
เฮามาส่องตาพญาลงอย่าจอมตันนี่เฮาเล็งจอมตันนี่ปลาหกเก้าอ่ะ
อ่ะจอมตาล
อืม
เป็นเจ้าพญาหลวงเหรอวะ
เออตาพญาลงจอมตันนี่มามาปิ้นเคยเมืองที่ผีนี่
ครับผมอ๋อผี อ๋อผีเผาด้วนครับผม
เออ
ทีนี้ผมจะถามต่อว่าอันปู่แสะยาแสะฮู้จักก่อ
ผู้ใช้ยาใช้นี่นี่เขา
มีตังเฮาวะ
มีต่างเฮา
ผีปู่แสะยาแสะนั่นมีอะ
มีต่างเฮาแล้ว
ครับผมนั่นนะอ่าเพราะว่าแต่เขามีผีอยู่นะแต่ชื่อมันคนละชื่อนะชื่ออย่างวะ
จอมตันจอมตัน
จอมตาลนี่ฮะ
เออ
แล้วก็เขาเดี๋ยวนี้เล่งอยู่ก่อน
แรงแล้วมีพายุก็ มีไผเฮ็ด
อ๋อเมื่อนั้นบ้านเก่าอยู่บ้านเก่าเล่งอยู่เนาะ
เออเอออยู่มันก็นี่
อ่ะ
ปีนี้นี่นี่มูสามกำสามกำมา
อ๋อ อ๋อครับผมครับผม
เล่งซ้ำๆ
ก็เอ่อเพราะว่าคติความเชื่อทั้งพุทธทั้งผีนะเขาจะมีความเชื่อทั้งพุทธทั้งผีแล้วก็
เขาแป้ง
อืม
คอไว้นี่บ่
โอ้มีหอด้วยกะ
หอหอลงหอใหญ่เกิน
อ๋อ
ปีนี้นี่ครบปีนี้
อ่า อ่า
จึงนำมาเฮ็ด
อ๋อนั่นนะเล่งถึงบ้านเนาะ
อืมเฮ็ดถึงแม่นเนาะ
ครับผมอ่าเขาเนี่ยเขาเลี้ยงผี
หมูสามกำไอ้ตัวหนึ่งก็เคยสี่กู
อ๋อ อ่าแล้วเออแล้วตั้งแต่ย้ายมาอยู่ในเวียงนี่มันเลี้ยงยังไง
อืมเมื่อนี่มันแรงนี่
ครับผมที่เขาพูดนี่อ่าเขาเลี้ยงผี อ่าตอนที่สมัยที่เขาอยู่เป็นหมู่บ้านชุมชนในห้วยในดอยนะเพราะตอนนั้น อ่าเขาก็อยู่เขาเรียกว่ากลุ่มชาวดอยนะอยู่มีหมู่บ้านชุมชนของเขา แต่ตอนนี้นะ ตอนที่เขาอยู่หมู่บ้านชุมชนของเขานี่เขาก็ยัง รักษาประเพณีของเขาก็มีการเลี้ยงผีนะเลี้ยงผีปู่ย่าผีอะไรต่างๆเลี้ยงอยู่เนาะ อ่าแล้วก็เลี้ยงเจ้า
บ่ ทึกแน่นี่บ่
อ่าเลี้ยงผีปู่ย่าเลี้ยงเจ้าแล้วก็ทีนี้เขา เอ่อบ้านเมืองมันวุ่นวายนะเขาอยู่ไม่สงบเขาก็ อ่าอพยพเข้ามาอยู่ในเมืองนะอ่ามาอยู่ในเมืองมาอยู่ในเมืองก็ผสมผสาน
มีไผเลง มีไผเฮ็ด
อ่ามาอยู่ผสมผสานกับกลุ่มชาวไทยลื้อทำให้ประเพณีเขาหายไปเนาะเออ เขามาอยู่ในเมืองก็เร่งไปเลยกัน
มีไผเฮ็ดแล้วลูก
มีประเทศเหรอ
มีปูตังมีปูแม่น
อ๋อครับผม เนี่ยแต่เขาไม่รู้จักปู่แซ่ย่าแซ่นะแต่ผีของเขาเนี่ยเป็นผีอ่า เขาถืออยู่เนาะ อ๋อครับผม เนี่ยนะความรู้นะผมอ่า เพราะฉะนั้น หลายคนถามผมว่าจะได้เผารั่วที่เขานับถืออะไรมั่งผีอ่าอะไรมั่งนะแต่เขาเขาถือเยอะผมอย่างที่ว่านั่นแหละอ่า มามาวันนี้มานั่งคุยเกี่ยวกับเรื่องราวและวิถีคติความเชื่อของกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าลัวะ ดอยเมืองยองนะฮะมันจะเรียกได้หลายอย่างนะ ไต้ลอยนะ ลัวะละวะละวือ ตอนนี้ใกล้เคียงกันอยู่นะแล้วก็ กลุ่ม วานะฮะกลุ่มแอนก็ใกล้เคียง กลุ่มพวกนี้นะเขาจะ เครื่องแต่งกายดำแดงขาวเป็นหลักพวกหัวสีดำนะนี่ อ่า ผม อ่านี่ ที่เขาอยู่แล้วก็ถ่ายรูปกันไปชุดชนเผ่าของเขาผม วันนี้ผมนำมาอาจจะไม่ละเอียดนะเพราะว่าต้อง มานั่งคุยกันตอนกลางคืนนะ <laughs> อันนี้เขาเรียกขนานนะหนานก็หมายถึงว่าคนที่เคยผ่านการ บทเรียนมาก่อนนะเพราะว่าเขาเขาสามารถอ่านเขียนแล้วก็ทำพิธีกรรมพิธีการได้ผมเพราะว่าผมเคยเจอตอนที่เขาไป อ่าเหาะไอ้ก็ไอ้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  ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยคืดคืดเป็ดน่ะอย่างอุบาทน่ะเนาะไล่คืดไล่อุบาทฮะ
นั่นเก่านะ นั่นเก่านะ
เออเพราะว่าผมเจอครั้งนั้นนะตอนนั้นนะ
อืม
เขามาทำพิธีไล่คืดอุบาทฮะก็เป็นคนนี้แหละแล้วนานนะไม่ได้เจอวันนี้มาเจอก็มาดูเขาแสดงว่า
น้องเขา อืม
ก็ไม่ธรรมดานะผมเรื่องความรู้ อ่าด้านอ่าเรียกว่าพิธีกรรมพิธีการของเขานะชนเผ่าชาวลัวะ ครับผมเดี๋ยวดูเรื่องราวอย่างตอนนะ อ่าขอบคุณครับผม